นี้กราบพ่อกราบแม่ พ่อแม่ก็อวยพรให้ลูกกันรักกันมั่นแข็งเน้อรักกัน จงถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเหมือนอีพ่อฮักอีแม่มาทางเจ้าสาว เจ้าสาวมาใกล้ๆกันก็ได้ใกล้ๆใกล้ๆก็ได้หน้านี้หน้าหนาวพ่อเจ้าสาวแม่เจ้าสาว เอาตอนนี้ก็กำลังอวยพรให้ ลูกเขยและลูกเรานะครับ ถ้าเรียบ เรียบร้อย
กล้องเลยครับ โอเค
เปิดว่าตั้งสติให้มั่นฟันเจือกเป็น นะครับ อาการมั่นกัน ตอนนี้ก็สวม สร้อยสวมแหวนนะครับ เด็กๆที่กำลังจะเป็นเยาวชนตั้งหน้าเด้อดูเอาเป็นตัวอย่างนะครับ น้องเมย์ก็ มาจ้องมองดูแล้ว ว่าเมื่อไหร่ ไม่เป็นไร นะเอาเป็นตัวอย่างเอาพี่ๆเป็นตัวอย่าง เอาพี่ๆเป็นตัวอย่าง ใส่นักลงไปหายใจยากให้ก็เจ้าบ่าว เอาวันนี้ เป็นวันดีแท้ๆ อ่า อาทิตย์ซุปได้ใส่หมดเลยวันนี้เขา ใส่แม่มันใส่ไปเถอะ ไหนๆก็วันนี้เป็นวันดีละ เต็มอกเต็มใจได้ลูกไปคนนี้นะ แต่เจ้าบ่าวได้ขางมอนเนอร์ตอนนี้ไปละก็ขางมาได้ละ ไปทำงานต้องเอาไปตัวเองเนอะ
ไปจึงรู้ยะลาหมด
บ่คือไปละไก่ลงไป
ไปแล้วไปอย่ามึงไปอ่ะ
ตะปุ่นเขาก็มีละทหารนี่เขาจัดการก็เดียวนะอยู่บ้านเฮาได้สบาย
อย่ามึงไปอ่ะไกลอ่ะ
เข้าป่าเข้าดงบ่ต้องวิตกบ่ต้องพกปืนหน้าไม้ บ่ต้องเอาไฟไปตัวไปคนเดียวก็ได้
คนเล็กมาถ่ายรูปอีก
เหมือนตั้งใต้นะครับตั้งใต้เนี่ยต้องทหารคุมทุกเจ้าบ่ได้ก็คุม กินข้าวทันที
เอาเงินหมอผู้ป่วยอ่ะคนแบบ
เกิดมางามเนี่ย อย่างเขาเกิดมารอเนี่ยกะเกิดเหลือมาได้
เออ รับไปด้วยเออ
<coughs> ตัวตามมานั่งตั้งไหนนะครับนะท่านใดที่ติดตามจากขบวนเจ้าบ่าวมายังไม่ได้กินข้าวกินปลาก็เชิญนะครับเชิญก่อน จะได้เป็นแรงเป็นลม อ่ายืนยืนมาเออ
เออ ลงมาขยับเก้าอี้เข้ามาหน่อยก็ได้
อ่าเอาเอาคือผลเจิมเรียบร้อยเลย
เอาหลวงหลวดเจิมเลยเจ้า
อ่าเริ่มเจิมเรียบร้อยเพื่อเป็นสิริ
แปลงซ้ายแปลงซ้ายมันลงอย่า ไอ้ปัวเอาซ้ายมันลงไป ลง เออเออนั่น เออ เดี๋ยวขอแปลงดีๆ